ก็สวัสดีนะครับทุกคนวันนี้อยู่กับช่องพี่แว่นสายหวานอีกเช่นเคยวันนี้เราพาไปเล่นเกมอะไรนะครับ ไปชมกันเลยครับนี่ครับ อันนี้ก็ไปหาใน Google ใน Play Store อะไรก็ได้นะครับนี่ครับ แล้วก็ พาน้องๆมาเล่นเกมกันนะครับไปครับของเราก็เป็นคันสีเทานะครับเทาดำนี่นะครับ แข่งกับคันสีม่วงๆนี่นะครับบอกผมนะครับเนาะ ไปแล้วครับ ใครจะชนะไปลุ้นกันเลยครับไป มีเบียดกันเล็กน้อยนะเมื่อกี้เนาะ มีเบียดกันเล็กน้อยครับเราก็จะ drift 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 ไปแล้วนะครับผม ไปครับแล้วก็แซงแล้วครับตอนนี้เราก็นำอยู่นิดนึงนะครับนำอยู่นิดนึงเข้าทางโค้งแล้วครับ เราทางโค้งครับ drift ครับ drift โอ้โห drift ถลายนิดหน่อยนะครับระวังล่นรถชนคันนี้นะครับโอ้โหไปครับไปแล้วครับท่านผู้ชม นี่นะครับนี่ก็มาถึงนี้เราก็ drift อีกครับ drift อีกโอ้โหสวยงามมาก drift อันนี้นะครับ เราก็จะไปโค้ง drift ซ้ายอีก drift หนึ่งนะครับไปครับไป drift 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 โอ้โหนี่ก็สวยครับ ใส่ในตอสใส่น็อตเข้าไปครับในตอสนะครับใส่น็อตเข้าไปวิ่งเข้าไปต่อแล้วครับ ไปครับ นี่ก็จะ drift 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 เมื่อกี้ก็พลาดไปเล็กน้อยนะครับเมื่อกี้ก็พลาดเล็กน้อย ติดฝาผนังไปเลยนะครับ เมื่อกี้มาอันนี้ก็หลุดโค้งไปเลยนะครับ ไม่ตัดมาให้ดูนะครับเพราะว่าจะเกิดความรุนแรงนะครับ เราเลยไม่ตัดมาให้น้องๆหนูๆดูกันนะครับ ผม นี่นะครับไปต่อครับไปกันต่อครับ ถึงโค้งนี้ก็เบียดเล็กน้อยครับแล้วก็ drift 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 โอ้โหถลายไปนิดหน่อยนะครับมันก็กี้ก็หลุดโค้งอีกแล้วครับ ผม ไปครับไปต่อครับ ตอนนี้เขาสั้นเขานำเราอยู่นะครับนำเราอยู่ครับ drift drift สะกิดกันนิดหน่อยครับไม่เป็นไรครับ การแข่งขันก็ต้องมีสะกิดเป็นธรรมดานะครับสะกิดรอบสองนี่เขาจะด่าแม่เราไม่แน่นะ ไปต่อครับไปต่อไปต่อนี่ครับ drift ครับ drift ครับ drift กินเสาไฟไปเลยครับ ขับยังไงไม่ดูเสาไฟเลยนะทิศนี่ครับติดเสาไฟแล้วกวาดเสาไฟไปอีกแล้วกวาดเสาไฟไหมกวาดเสาไฟไปอีกแล้วครับไปแล้วครับ อะไรขับรถอะไรของมันวันนี้ไปแล้วครับ drift นี่ก็ drift อีก drift drift ไปต่อไปต่อใครจะชนะครับ เราแซงนิดเดียวครับบุดหวิดชนะไปนิดเดียวครับท่านผู้ชมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ